ขยับนั่งในท่าที่ตนเองถนัดนะจ๊ะ แล้วเอาความรู้สึกทั้งหมดของเรา ผูกติดอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เราถนัดมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ห้ามกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นการปฏิบัติกรรมฐานรับปีใหม่วันที่สองของพวกเรา เมื่อครู่ก่อนกรรมฐานได้กล่าวถึงพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่อยู่ในลักษณะของอัปปมัญญาคือไม่มีประมาณ สงเคราะห์ ทุกคนโดยเสมอหน้ากัน พูดง่ายๆก็คือว่า ในความรู้สึกของพระองค์ท่านนั้น ไม่มีการแบ่งสี ไม่มีการแบ่งฝ่าย ไม่มีการแบ่งเชื้อชาติ ไม่มีการแบ่งศาสนา เพราะเราทุกคน ก็คือพระสงฆ์นิกร ที่พระองค์ท่าน จะต้องปกครองดูแล ช่วยให้พวกเรา อยู่ดีกินดี มีความร่มเย็นเป็นสุข โดยเสมอหน้ากัน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพวกเรา ในการที่จะปฏิบัติ ในพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่นั้นเป็นกรรมฐานใหญ่มาก ในกรรมฐานสี่สิบ แยกพรหมวิหารสี่ออกเป็นสี่หัวข้อด้วยกัน ทั้งๆที่น่าจะนับเป็นหัวข้อเดียว ก็เพราะความ ยิ่งใหญ่ ละเอียดละออของกองกรรมฐานทั้งหลายเหล่านี้ พรหมวิหารสี่นั้นประกอบไปด้วยเมตตา คือความรักผู้อื่นเสมอด้วยตนเอง กรุณา คือความสงสารอยากเห็นผู้อื่นเขาพ้นจากความทุกข์ มุทิตา คือความพลอยยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นอยู่ดีมีสุข อุเบกขา ในเมื่อช่วยเหลือจนสุดความสามารถแล้ว ไม่สามารถจะช่วยได้ ก็ต้องปล่อยวางยอมรับว่าเป็นกฎของกรรม แต่การปล่อยวางนั้น ก็ยังอยู่ในลักษณะที่ พร้อมจะให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ ก็จะทำการช่วยเหลือใหม่ พรหมวิหารสี่นั้น เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้แช่มชื่นเบิกบาน มีความ อยากจะปฏิบัติธรรม เพราะเห็นว่า ธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ดีเลิศ เป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่ง เรายิ่งทำได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งอนุเคราะห์สงเคราะห์บุคคลอื่นได้มากเท่านั้น จิตใจที่แช่มชื่นเยือกเย็น ทำให้กรรมฐานต่างๆทรงตัวได้ง่าย แล้วพรหมวิหารสี่ยังเป็นตัว ประคับประคองศีลให้บริสุทธิ์โดยปริยาย เพราะในเมื่อเรารักเขา สงสารเขา เราก็ไม่คิดที่จะเข่นฆ่าทำร้ายใคร ในเมื่อเรารักเขาสงสารเขา เราก็ไม่คิดที่จะไปลักขโมยผู้ใด ในเมื่อเรารักเขาเราสงสารเขา เราก็ไม่ไปแย่งชิงสิ่งที่เขารักคนที่เขารัก ในเมื่อเรารักเขาเราสงสารเขา เราก็ไม่ไปโกหกหลอกลวงผู้อื่น ในเมื่อเรารักคนรอบข้างและตนเอง เราก็ไม่ไปกินเหล้าเมายาซึ่งทำลายทั้งสุขภาพร่างกายตนเอง และทำให้คนรอบข้างเขาเดือดร้อนเพราะการกระทำของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ จะเห็นได้ว่า ในส่วนของพรหมวิหารสี่นั้น เป็นตัวควบคุมศีลอย่างแท้จริง บุคคลที่ทรงพรหมวิหารสี่ จะมีศีลบริสุทธิ์โดยอัตโนมัติ การที่เราจะบำเพ็ญในพรหมวิหารสี่นั้น ก็คือการที่เรา กำหนดใจที่เต็มไปด้วยความหวังดีปรารถนาดี ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกภพทุกภูมิทุกหมู่ทุกเหล่า ตั้งใจว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใคร เรายินดีเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วโลก กำหนดความรู้สึกนี้ให้แผ่ออกไป สู่เขาทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อกระทำ จนกระทั่งกำลังใจ สงบ เยือกเย็น เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาแล้ว ก็ให้จับลมหายใจเข้าออก ภาวนาต่อไป จึงจะทำ พรหมวิหารสี่นี้ ให้เป็นฌานได้ ไม่เช่นนั้นแล้ว พรหมวิหารสี่ของเรา อย่างเก่งที่สุด ก็ได้ไม่เกินอุปจารสมาธิ เพราะว่า เป็นอารมณ์ในการคิด เสียมาก ดังนั้นพรหมวิหารสี่จะทรงตัวหรือไม่ทรงตัว ขึ้นอยู่กับพื้นฐานคืออานาปานสติ คือลมหายใจเข้าออกของเรา ถ้าหากว่า เราจะกระทำตัวเมตตาพรหมวิหาร ในอีกลักษณะหนึ่ง ก็คือการกำหนดภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมา ให้พระองค์ท่านสว่างไสวอยู่ทั่วทั้งจักรวาล กำหนดให้ พระรัศมีอันสว่างไสวของพระองค์ท่านนั้น ก็คือ พระเมตตา ซึ่งแผ่ปกไปสู่สรรพสัตว์ทุกภพทุกภูมิทุกหมู่ทุกเหล่าโดยเสมอหน้ากัน หายใจเข้า ก็ให้พระรัศมีพระองค์ท่านแผ่กว้างออกไปกว้างออกไปสู่เขาทั้งหลายเหล่านั้น หายใจออกให้พระรัศมีทั้งหลายเหล่านั้น หดกลับเข้ามาสว่างไสวที่องค์พระท่าน หายใจเข้าให้พระรัศมีแผ่กว้างสว่างไสวออกไป หายใจออกให้พระรัศมีหดกลับเข้ามาสว่างอยู่ที่องค์พระ การซักซ้อมดังนี้ นอกจาก จะเป็นการแผ่เมตตาที่เรารู้สึกว่าจะเป็นรูปธรรมแล้ว ยังเป็นการซักซ้อมในพุทธานุสติ ในกสิณ และในกรรมฐานกองอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงอีกด้วย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้สามารถที่จะทำได้ จัดเป็นกีฬาสมาธิ เพื่อทำให้สภาพจิตของเราได้มีสิ่งที่แปลกใหม่ เอาไว้ กระทำแทนที่จะดูแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว หรือแทนที่เราจะแผ่เมตตาอย่างเดียว เมื่อสภาพจิตมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆเข้ามาให้รับรู้ ก็จะไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่น ดังนั้นการที่เราจะกำหนดภาพพระ ให้พระองค์ท่านแผ่พระรัศมีออกไป แทนพระเมตตาคุณที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดี สิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือต้องควบกับลมหายใจเข้าออก เพื่อความมั่นคงของสภาพจิตใจของเรา ถ้าหากว่าสามารถทำได้ถึงที่สุด เราสามารถกำหนดความสว่างไสวนั้น เบื้องบนไปจดพรหมชั้นที่สิบหก เบื้องล่างถึงอเวจีมหานรก เบื้องขวางก็คือรอบข้างของเรา ก็คือโลกธาตุต่างๆที่ประกอบไปด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นอนันตจักรวาล ไม่สามารถจะนับได้ทั่วถ้วน ถ้าสามารถทำได้อย่างนี้ทุกวันทุกวัน กำลังจิตของเราที่ตั้งไปด้วยความเมตตา ก็จะประกอบไปด้วยความแจ่มใส เยือกเย็น ซึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงอานิสงส์ว่า บุคคลที่เจริญเมตตานั้น หนึ่ง หลับก็เป็นสุข สอง ตื่นก็เป็นสุข สาม ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นผู้ที่มีใบหน้าอันผ่องใส ห้า สามารถยังสมาธิให้ทรงตัวมั่นคงได้ หก เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ เจ็ด เป็นที่รักของเทวดา แปด ไม่ว่าอาวุธยาพิษหรือเปลวไฟไม่สามารถที่จะทำลายได้ เก้า เป็นผู้ที่ตายแล้วไม่หลง สิบ เป็นบุคคลที่ถึงเวลาตายแล้วมีพรหมโลกเป็นที่ไปเป็นต้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าหากว่าเรากระทำในตัวของพรหมวิหารสี่แล้ว ก็หวังเพียงสองอย่างเท่านั้นก็คือความเป็นพระอนาคามีและความเป็นพระอรหันต์ เมื่อเราเห็นว่าพรหมวิหารสี่นี้มีคุณค่าใหญ่ขนาดนี้ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจซักซ้อมเอาไว้เป็นปกติ เพื่อความอยู่สุขอยู่เย็นของเราเอง เพื่อความก้าวหน้าของการปฏิบัติของเรา และเพื่อมรรคผลนิพพานของเราในภายหน้า ลำดับต่อไปให้ทุกท่านตั้งใจกำหนดใจ ภาวนาแผ่เมตตาสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย และเอาจิตใจจดจ่ออยู่ที่ภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นจุดสุดท้ายตั้งใจว่าพระองค์ท่านอยู่ที่พระนิพพาน เราเห็นท่านคือเราอยู่กับพระองค์ท่าน เราอยู่กับพระองค์ท่านคือเราอยู่บนพระนิพพาน ให้ทุกคนตั้งใจกระทำในพรหมวิหารสี่ของตนของตนจนกว่าจะได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา นะทุกคนค่อยๆคลายสมาธิออกมาจ้ะ นาฬิกามันรวนดังก่อนเวลาสองนาที จ้ะอย่าลืมกำหนดความรู้สึกส่วนหนึ่งอยู่กับการปฏิบัติของเราจ้ะ ความรู้สึกส่วนใหญ่ก็ได้ทำหน้าที่ของเราต่อไป